ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับวันนี้มี Forza 350 นะครับ การอัปเกรดโช้คหน้านะฮะเนื่องจากว่าคนขับในตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ก็คิวชนกันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเร่งให้นะ Forza ก็ใช้เวลาไม่มากนะ NX 500เนี่ยก็ใช้เวลาเยอะอยู่ ขออนุญาตนะครับน้อง NX ขอปาดก่อน <laughs> คันนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จ การถอดโช้คหน้านะครับ โช้คหน้านี่ ไขดังแกรกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปติดอะไรมา เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าโช้ค standard ของโรงงานมันจะไม่แก๊กขนาดนี้นะฮะ ครับพามาดูนะครับสปริงนะครับ Ohlins ของ Forza นะ FSK158 ตัวนี้ก็มีสปริงมาให้ 2 ค่านะครับ 5 นิวตันกับ 6 นิวตันนะครับ พร้อมใบรับประกันนะครับ วันนี้มาชุด <coughs> สปริงพร้อมฝา ปรับ top cap ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะอัพนะครับใส่สปริงเปลี่ยนแบรนด์อะไรเงี้ย นะครับก็แนะนำเป็น YSS กับ Ohlins นะครับมี 2 แบรนด์ที่แนะนำนะครับอันอื่นผมยังไม่เคยลองนะครับ ก็ขออนุญาต ไม่พูดถึงนะเพราะว่าเราทำเราก็ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรนะเราก็ real ๆอย่างนี้แหละอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ ผมไม่ใช่ พนักงานนะครับ ผมไม่ได้เป็นอดีตพนักงาน ผมไม่ได้เป็นช่างศูนย์นะครับ ผมไม่ได้เป็น influ นะครับ ผมก็เป็นแค่ technician ที่ชอบในการทำ นะครับ แล้วก็ เคยไป training กับ Ohlins มา ก็สามารถที่จะปรับได้ตามมาตรฐานของ Ohlins นะครับ ให้มันเหมาะสมกับน้ำหนักของผู้ขับขี่ ใครที่สนใจก็ ซื้อนะครับ ความดีความเหมาะสม ตัวชี้วัดก็คือ 1 ชื่อเสียง 2 คือราคานะครับ ของดีไม่เคยขายถูกเลยของถูกราคาถูกวัยรุ่นที่ซื้อตามออนไลน์นะครับไอ้ที่เขาสั่งผลิตมาตามโรงกลึงมาขายพวกคุณมันไม่ได้ดีมากเท่ากับพวกนี้คือราคามันถูกแหละว่าคุณภาพมันไม่ได้ดี ถามว่าดีเลยแบบนี้ผมว่าดีกว่าจบกว่าเนี่ยมาพร้อมอุปกรณ์นะครับ ราคาแพงกว่าอยู่แล้วนะครับ มีชื่อเสียงมีความน่าเชื่อถือมีการรับประกันนะมาดูต่อที่โต๊ะเป็นโช้คหน้า Forza 350 นะครับ ก็เจอน้ำมันนะไม่รู้อะไร น่าจะไฮดรอลิกแหละ แล้วก็ใส่แหวนหนุนใส่อะไรมาอีกนะครับก็ดูมั่วซั่วดี การทำโช้คจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำให้มันมั่วแล้วก็แข็งดีดขนาดนั้นนะครับ step หนึ่งผมเนี่ยคือเซ็ตน้ำมันที่มีคุณภาพดีๆเข้าไปนะเราจะไม่ไปประหยัดหรือว่าไปโกงลูกค้าด้วยการใช้น้ำมันไฮดรอลิกมาเซ็ตนะครับ แล้วก็ไปเก็บตังค์ลูกค้าถูกๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นของคนละชนิดกันใช้กันไม่ได้ ยุค 80 นะมันก็ควรที่จะพัฒนานะครับ แล้วก็ก้าวข้ามมาได้แล้ว น้ำมันโช้คมีให้เล่นตั้งใช้สารพัดยี่ห้อสารพัดเบอร์ ร้านเราก็ใช้เป็นของ Ohlins นะครับ จะได้ มีคุณภาพที่ดีเลย แล้วก็ลูกค้าฟังชื่อแล้วก็โอเค เชื่อถือนะครับแล้วก็ training มากับ น้ำมันของ Ohlins นะครับ เพราะนั้นเราก็จะใช้มาตรฐานของ Ohlins ในการปรับตั้งในการเซตน้ำมัน แล้วก็ ติดตั้งสปริงนะครับ มีสปริงมี2ค่านะครับ ก็เลือกเอานะครับ ก็เทคนิคของการติดตั้งของแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ชอบนะครับ ของพวกนี้อยู่ที่ว่าเราทำแล้วเราถูกลูกค้าถูกใจไหมเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ งาน ซ่อมโช้คงานติดตั้งโช้คเนี่ยคือ 1 คือซ่อมขายคุณภาพนะครับ 2 คือซ่อมแล้วก็ขายความพอใจ เรื่องโช้คเนี่ย feeling สำคัญนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปติดมานะครับ รวมถึงรถยนต์ด้วยนะครับ โช้ค Ohlins รถยนต์เนี่ย140,000 170,000ติดแล้วถ้าปรับตั้งไม่ดีเขาก็บอกว่าโช้ค Ohlins ไม่ดีซึ่งไม่ใช่นะครับบางคนบอกว่า คือหากินในการจูนการแก้นะก็คล้ายๆผมเนี่ยแหละคือตอนคุณไปติดมาแล้ว Ohlins เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเขาเซ็ตไม่เป็นไม่ถูกใจมันก็อย่างนั้นแหละก็เลือกร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็มีความสามารถในการปรับเซ็ตนะครับ แล้วก็ดูว่า เขาทำแล้วจบไหมนะครับ ถ้าทำแล้วจบได้คุณยังไม่ได้บานปลายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปทำมาแล้วเขาก็ทำทรงให้เฉยแล้วทำแล้วมันไม่จบคุณก็ขี่แล้วคุณจะรู้สึกว่า Ohlins แล้วนะทำไมมันยังไม่จบนะครับ อันนี้คือผมก็พูดจากประสบการณ์ที่ผมเป็น user เองนะครับในสมัยก่อนนะครับ เราเสียเงินไปแล้วเอ๊ะทำไมมันยังไม่นุ่มทำไมมันยังไม่ดี เพราะว่าขาดการปรับเซตที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ มันก็Ohlins นะครับ ส่วนใครจะใช้ สูตรไหนอันนี้แล้วแต่นะครับ ผมไม่ก้าวล่วงนะครับ เพราะว่า มันอยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็การทำแล้วลูกค้าชอบไม่ชอบนะครับ ที่แน่ๆคือ ตัวแทนจำหน่ายของ Ohlins เนี่ยช่างเทคนิคที่ไป training มา เชื่อว่าเขาคงไม่เอาน้ำมันไฮดรอลิกมามั่วนะครับ เดี๋ยวติดตั้งสปริง Ohlins เข้าไปนะสปริง Ohlins ก็จะมี number อยู่ที่หัวสปริงนะครับ คันนี้ก็ <coughs> ไปกึ่งน็อตนะครับ ไปกึ่งน็อตหลบไอ้ตัว ที่ล็อกโช้คมานะครับ ก็โหลดแบบประหยัดนะก็ดันขึ้นไปถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่าถ้าเราทำให้เป็น standard แล้วผมจะกลับตัวนี้ให้มันอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวล่างมาอยู่ข้างบนเพื่อที่จะล็อกโช้คให้มันมั่นคงนะครับ เพราะว่า เราใส่สปริงแต่งของ Ohlins แล้วนะครับ ก็ ควรจะ mark โช้คให้อยู่ในตำแหน่ง นะครับ จะได้ไม่ ไปเปลี่ยน ระยะมุม trail นะครับ หน้ามันจะไวนะครับสำหรับคนที่ใช้โช้คโหลดอยู่นะมันสั้นลงนะมุมล้ออะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไปหมด ถามว่าพวกนี้ทำผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเราปรับรถเข้ากับสรีระของเรานะครับ ผมไม่ได้ประเภทแบบว่าโอ้โหรถค่าใครจะแตะไม่ใช่นะคือเราปรับแต่งได้แต่ว่าเราต้องปรับแต่งให้อยู่บนความปลอดภัยนะครับการแต่งรถมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ก็สลับน็อตนะครับบนล่างนะครับ ให้มันล็อกโช้คนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ safety นะครับ แล้วก็ไขด้วยประแจ torque นะครับ ก็ทำการไขด้วยมือนะครับ ทุกจุดจากนั้นก็ทำการย้ำด้วยประแจ torque อีกทีหนึ่ง
เนี่ยเขาต้องควรครับยังเป็นจุดเบอร์สงขลาครับ
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับสปริง Ohlins นะครับสำหรับผู้ขับขี่น้ำหนัก100กว่าโลนะครับเดี๋ยวเราจะเซตแซกกับเจ้าของอีกทีหนึ่งนะครับ